สวัสดีค่ะ ท่านประธานกลุ่มสหกรณ์ก้าวไกลนะคะ ปีนี้เราส่งกรรมการลงนะคะ รับสมัครการเลือกตั้งกรรมการดำเนินการนะคะ เบอร์หนึ่งถึงเบอร์แปด คือวันนี้นะคะอยากจะสอบถามท่านประธานแบบนี้ค่ะ พอดีมี คนบางคนหรือบางกลุ่มนะคะเขา ไปพูดนะคะในไลน์ในอะไรบ้างเงี้ยนะคะว่าเอ๊ะ เราเป็นกรรมการรักษาการเนี่ยเราสามารถที่จะ ดำเนินกิจการของสหกรณ์โดยการนำเงินไปลงทุนได้เหรอคะ
อ๋อครับจริงๆแล้วทีแรกนะฮะคำว่ารักษาการเนี่ยนะฮะ ผมก็คิดว่าไม่สามารถดำเนินการเกี่ยวกับการสำคัญได้ แต่พอเรื่องสหกรณ์เนี่ยเข้าไปดูแล้วเนี่ยกลับเป็นว่าการดำเนินการของสหกรณ์เนี่ยเราถ้าเราหยุดดำเนินการเพื่อหารายได้นะฮะให้สหกรณ์สมาชิกเขาก็ก็จะเกิดความเสียหายนะฮะแต่การเข้ามาเป็นกรรมการเป็นขบวนการของ เพื่อให้เลือกคัดสรรเข้ามาเพื่อการบริหารนะโดยเขามีอายุอยู่ที่ วาระละปีสองปีถูกไหมฮะแต่เมื่อในวาระนั้นยังไม่มีกรรมการเข้ามาในข้อบังคับก็ให้รักษาการไป อีกหนึ่งร้อยห้าสิบวันซึ่งในหนึ่งร้อยห้าสิบรักษาการเนี่ยของสหกรณ์กลับเป็นว่าทำงานได้ทุกอย่างถ้าเกิดว่ากรรมการรักษาการทำไม่ได้สหกรณ์จะเกิดความเสียหายเพราะสหกรณ์เนี่ยมันมันไม่ได้มีอะไรมากมายมันเป็นเรื่องการ ปล่อยเงินกู้นะของเราและการลงทุน เรื่องการลงทุนเนี่ยมันก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมันเป็นการลงทุนในส่วนเป็นไปตามระเบียบในทะเบียนนะฮะคำสั่งในทะเบียนเป็นหลักนะกฎกระทรวงอะไรต่างๆพวกนั้นพอเรากลายไปลงทุนเนี่ยมันก็มีขบวนการทั้งฝ่ายจากการเสนอขึ้นมาอยู่แล้วและก็ตัวของคณะกรรมการก็จะให้นโยบายว่าจะลงทุนเท่าไหร่อย่างไรซึ่งได้ก็ได้ขออนุมัติจากที่ประชุมใหญ่แล้วมันมันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
ค่ะเพราะว่าการลงทุนน่ะก็คือทำหารายได้ให้กับสหกรณ์ก็เหมือนกับการปล่อยเงินกู้ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าการการลงทุนทำไม่ได้การปล่อยเงินกู้ก็ต้องทำไม่ได้เหมือนกันถูกไหมคะ
นะฮะ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
คือคือระบบสหกรณ์เป็นอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ
ก็ก็อย่ากังวลนะฮะไม่อยากกังวลครับงวดก่อนยิ่งหนักนะฮะยิ่งก่อนยิ่งหนักเออลงทุน ไปซื้อพันธบัตรไอไปซื้ออะไรสลากกินแบ่งรัฐบาลเอสลากเทก ทกส
ธกส
กับออมสินไปตั้งหลายร้อยล้านนะฮะ
หลายพันล้าน
ผมก็ต้องมารับรองย้อนหลังให้ถ้าไม่รับรองให้ผมว่าไม่เจ๊งใหญ่เลย
ค่ะ
มันอย่ากังวลนะเรื่องนี้ถ้าไม่มีการทุจริตนะครับเป็นการหารายได้นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ไปลงทุนแบบสิ่งเสี่ยงลงทุนที่มันไม่เป็นตามกฎกระทรวงคำสั่งในทะเบียนอะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะถ้า
มันก็ทำไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยเงินกู้ไม่ได้นะคะแล้วก็สหกรณ์ก็ขาดรายได้สมาชิกก็เดือดร้อนด้วยนะคะ
ฮะ เห็นว่าแกนนำฝั่งนั่นเหรอมาพูดเหรอเนี่ยไปศึกษากฎหมายให้ดีๆหน่อยนะฮะก่อนจะมาพูดแล้วก็ต้องดูตัวเองด้วยนะ
ค่ะ
ตัวเองทำยังไงมาพอมายุคนี้ทำไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไงที่จริงแล้วถ้าผมก็ศึกษากฎหมายถ้าเกิดว่างวดนั้นนะไม่ได้ก็ผมก็พาเข้าไป ลงไปศาลหรือไปพักผ่อนที่คุกหลายคนแล้วแล้วโอเคนะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะท่านประธานที่ให้ความกระจ่างในเรื่องนี้นะคะ เพื่อนๆสมาชิกก็จะได้สบายใจด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ท่านประธานกลุ่มสหกรณ์ก้าวไกลนะคะ เบอร์หนึ่งถึงเบอร์แปดวันที่สิบแปดมิถุนายนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ